ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel วันนี้ผมมาส่งต้นให้นะครับ นี่ครับเป็นบริการ เออพัฒนาอีกอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับส่งไปรษณีย์ ส่งไปรษณีย์แบบเหมาจ่ายนะครับ ลูกกรง อันนี้จะประมาณลูกกรงละ สองพัน บาทนะครับ ใส่ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ต้น ใครสนใจก็สั่งมานะครับ ราคาต้นละ สองร้อย บาท บวกค่าส่งก็เป็นลูกกรงไปครับ จะมากจะน้อยก็ สองพัน นะครับ อันนี้ท่านออกเอง แต่ถ้าสั่งเป็นหน่อผ่าแบบที่ผมส่งให้ประจำก็ อยู่ที่เอ่อ อยู่ที่ สองร้อย บาทส่งฟรี อ่า ส่วนนี้มีค่าส่ง สองพัน บาท ก็ผมแนะนำให้สั่ง แปดสิบ ต้นนะครับ แปดสิบ ต้น บวกค่าส่ง หมื่นหกพัน เรียบร้อยครับ อันนี้คือส่งให้เลยนะครับ ของถึงประมาณสัก สามสี่ วันถึง อ่าครับ นี่ให้ดูครับ ดูรอบๆลูกกรง นี่ครับ ถึงเวลาพี่เขาก็ ขึ้นรถ ขึ้นรถไปส่งแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรูปแบบการส่ง แบบที่สองนะครับ ส่วนถ้าใครสั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ผมคิดต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอ ย้ำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นขึ้นไป ส่วนค่าส่งก็ท่านออกเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ค่าส่ง สี่พัน ครับ แล้วก็นอกนั้นผมรับผิดชอบเองหมด ครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ